สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันในวิชาหน้าที่พลเมืองนะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะเรื่องเรามีความปรองดองสมานฉันท์พบกับคุณครูอีกเช่นเคยคุณครูภคมณ ช้างอินทร์นะคะ สำหรับวันนี้หัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันก็คือในเรื่องของความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะเรามาดูซิว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้สังคมของเราเนี่ยมีความแตกต่างระหว่างบุคคล นะคะหัวข้อแรกก็คือความหลากหลายทางเชื้อชาติจะเห็นว่าในปัจจุบันประเทศไทยเราเนี่ยจะมีคนหลายเชื้อชาติที่มาอาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนลาวพม่าแขกนะก็อาศัยอยู่หลายเชื้อชาตินะคะนอกจากนั้นอีกอันหนึ่งก็คือความหลากหลายทางศาสนาจะเห็นได้ว่ามีทั้งชาวพุทธชาวคริสต์อิสลามนะที่ปะปนกันอยู่ในประเทศไทยของเรานะคะหัวข้อที่สามก็คือความหลากหลายทางภาษานะเราใช้ภาษาในการสื่อสารนะซึ่งภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษากลางนอกจากนั้นแล้วยังมีภาษาอังกฤษภาษาจีนนะที่เราใช้ในการสื่อสารกันหรือบางท้องถิ่นนะคะก็ยังมีภาษาถิ่นนะเช่นภาษาใต้ภาษาอีสานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะความหลากหลายทางวัฒนธรรมเห็นได้ว่าวัฒนธรรมเนี่ยก็ทำให้เกิดความหลากหลายทำให้เรานั้นมีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างเช่นวัฒนธรรมในเรื่องของการทักทาย นะคะเราทักทายโดยการไหว้ถูกต้องอีกวิธีหนึ่งก็คือยิ้มสำหรับคนไทยนะคะจึงได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองแห่งรอยยิ้มนะ Thailand of Smile นะคะนอกจากนั้นถ้าเป็นต่างชาติเขาก็จะทักทายโดยการจับมือบ้างการสัมผัสแก้มบ้างการโค้งคำนับบ้างอย่างนี้เป็นต้น นะคะนอกจากนั้นปัจจัยที่ห้านะคะก็คือรูปแบบของการดำเนินชีวิตทางเศรษฐกิจจะเห็นได้ว่าในสังคมไทยเราเนี่ยมีคนหลาย มีมีฐานะนะมากมายไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยหรือฐานะระดับปานกลางเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่ของแต่ละ ครอบครัวนะแต่ละสังคมก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูความการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันทีนี้เรามาดูซิว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะ หัวข้อแรกก็คือการไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เราคิดว่าความคิดของเราถูกต้องเสมอไม่ใช่แหละมันก็นำมาซึ่งการเกิดปัญหาความขัดแย้งสองในเรื่องของความเห็นแก่ตัวจะเห็นในปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้นไม่เอาส่วนรวมก็ทำให้เกิดเป็นปัญหาความขัดแย้งสามเพราะไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบสี่ไม่ปฏิบัติตามบทบาทและหน้าที่นะคะห้า ความไม่ยุติธรรม ความมีอคตินะคะก็ทำให้เกิดความขัดแย้งได้เช่นกันและสุดท้ายก็คือความเชื่อค่านิยมที่แตกต่างกันอย่างในภาพนักเรียนจะเห็นนะว่ามันสื่อถึง มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังทำงานอยู่และอีกกลุ่มหนึ่งนะไม่ทำงานแต่เอาเท้าลาน้ำเห็นไหมคะ อีกอันหนึ่งภาพที่สอง คนสองฝั่งกำลังดึงเชือก นักเรียนคิดดูนะคะ ถ้าต่างคนต่างดึงเป็นยังไงคะ เชือกขาดค่ะแน่นอน ดังนั้นในการอยู่ร่วมกันในสังคมก็เช่นกัน ถ้าต่างคนต่างอยู่ ไม่มีความพึ่งพาอาศัยกันไม่ประนีประนอม สังคมเราก็ไม่มีความสงบสุขนะคะ ต่อไปมาดูหัวข้อที่สาม วิธีแนวทางในการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธี เราทำได้อย่างไร หนึ่ง เราต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เราต้องอยู่ด้วยกันด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน สอง เราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตนใช่แล้วนะคะ สาม เราทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับกติกานะ ยกตัวอย่างเช่นใช้รถใช้ถนนเราต้องเคารพกฎจราจร สี่ เราต้องปฏิบัติตนตามบทบาทและหน้าที่ ห้า เราต้องมีความยุติธรรมไม่เลือกปฏิบัตินะคะ และหก ควรใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะคะ เจ็ด เคารพในเสียงข้างมาก และแปด การมีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ต่อไปค่ะ ในการอยู่ร่วมกันในชุมชนหรือในสังคมของเราเนี่ยในท้องถิ่นของเราจำเป็นที่เราจะต้องใช้ทรัพยากรร่วมกันทำอย่างไรที่เราจะไม่เกิดปัญหา เพราะบางคนเนี่ยขาดจิตสำนึกนักเรียนในการใช้นะคะก็ทำให้เกิดเป็นปัญหาความขัดแย้งกันได้เช่นกัน นะดังนั้นวิธีแก้ง่ายนิดเดียวก็คือต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะอยู่ร่วมกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะเราจึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขถูกต้องค่ะ ทีนี้เรามาดูซิอะไรบ้าง หนึ่ง การรักษาสาธารณสมบัติ นักเรียนรู้จักไหมคะสาธารณสมบัติคืออะไร หมายความว่าอย่างไร สาธารณสมบัติก็คือทรัพย์สมบัติที่เราใช้ร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่น ห้องเรียน ห้องน้ำ สนามกีฬา นะ เมื่อเราใช้เสร็จเราต้องทำยังไงคะ ต้องช่วยกันดูแลดูแลรักษาให้มันสะอาดอยู่เสมอนะคะ ต่อไป การรักษาสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะสภาพแวดล้อมเนี่ยมันจะสะอาดหรือไม่สะอาดได้นั้น มันก็อยู่ที่พวกเราทุกคนช่วยกันนะ เราต้องช่วยกันดูแลรักษาให้มันสะอาดสงบร่มรื่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการทิ้งขยะเป็นยังไงคะ เราต้องทิ้งให้ถูกที่นะ นอกจากนั้นแล้วไม่ทิ้งขยะลงคูคลองอย่างนี้เป็นต้น และที่สำคัญเราต้องมีการปรับสภาพภูมิทัศน์ให้สวยงามอยู่เสมอนะคะ วันนี้ครูภคมณก็ขอจบการนำเสนอนะในเรื่องของความสมานฉันท์ไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแปะใบงานไว้ให้นักเรียนได้ทำนะคะ แล้วก็ขอทุกคนตั้งใจทำ ทำให้สวย ทำให้ดีนะ แล้วนักเรียนก็จะมีคะแนนนะคะ สำหรับสำหรับวันนี้ครูขอจบไว้เท่านี้ เราพบกันในครั้งต่อไปวันพุธนะคะ สวัสดีค่ะ